บทที่สิบเอ็ดรูปเลขาคณิตนะครับ ดูกันเลย เริ่มต้นนะครับ รูปแรกรูปสี่เหลี่ยม นะครับน้องๆจะดูได้ไงว่ารูปสี่เหลี่ยม ก็คือมีเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับหนึ่งเหลี่ยมสองเหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม อันนี้ก็เหมือนกันมีสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ หนึ่งเหลี่ยมสองเหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยม ดังนั้นแล้วก็เรียกเขาก็ต้องเรียกตามเหลี่ยม ที่น้องๆเห็นใช่ไหมครับ รูปสามเหลี่ยมก็เหมือนกันเห็นไหมมีแค่สามเหลี่ยมหนึ่งสองสาม รูปนี้ก็เหมือนกันหนึ่งสองสาม เห็นไหมครับ รูปวงกลม วงกลมก็เป็นกลมๆนะครับเหมือนเลขศูนย์ใช่ไหมเหมือนลูกบอลใช่ไหมครับ วงรีนะครับวงรี เป็น ก็จะเหมือนรูปวงกลมแต่ จะเป็น แบนๆหน่อยใช่ไหมครับ คล้ายๆรูปไข่ใช่ไหมครับ ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้วงกลมกลมๆเลยนะครับอันนี้เราจะออกแบนๆหน่อยเนาะ นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมครับข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ย เป็นรูปไหน อันนี้มีกี่เหลี่ยมครับหนึ่งสองสามสี่ สี่เหลี่ยมก็คือตอบเลยสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ อันนี้มีหนึ่งสองสาม สามเหลี่ยมใช่ไหมครับ ง่ายเลยใช่ไหมครับ แต่ฝึกหัดเลยนะครับรูปใดไม่เข้าพวกนะครับรูปใดไม่เข้าพวกอันนี้กี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแสดงว่าคุณครูก็บอกเลยว่ารูปที่สามเนี่ยไม่เข้าพวกใช่ไหมครับเพราะว่าเขาสามเหลี่ยมกันหมด สี่เหลี่ยมอยู่รูปเดียวใช่ไหมครับ เนาะ แบบฝึกหัดนี้นะครับคุณครูจะพาทำ เขาบอกว่าให้นักเรียนบอกว่ารูปใดมีบางส่วนเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปไหนครับ เห็นไหมครับ รูปไหนบางส่วนรูปสี่เหลี่ยม เห็นไหมครับ อันนี้ใช่ไหมครับยาสีฟันใช่ไหมมีเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับหนึ่งสองสามสี่ตู้เย็นก็มีใช่ไหมครับ ดังนั้นตอบหนึ่งกับสามใช่ไหมครับ หนึ่งกับสามใช่ไหมครับ น้องๆดูรูปแบบของ รูปต่อไปนี้นะครับ สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมแล้วก็สามเหลี่ยมดังนั้นสามเหลี่ยมแล้วก็ต้องเป็น สี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ เห็นไหม ถ้าก็ถามว่ารูปต่อไปคืออะไรก็ตอบเลยสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ แบบฝึกหัดนี้ก็เหมือนกันนะครับคุณครูจะพาทำนะครับ สี่เหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมต่อไปก็ต้องเป็นอะไรครับ วงกลมใช่ไหมครับ ง่ายๆเลยใช่ไหมครับเหมือนสลับกันกับวงกลมและก็สี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ มาดูอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นสีกันนะครับเป็นสีใช่ไหมสี่เหลี่ยมใช่ไหมสีชมพูสีเขียว ชมพูสีเขียวชมพูสีเขียว ชมพูสลับกันไปเรื่อยๆใช่ไหมดังนั้นรูปต่อไปก็ต้องเป็น สีเขียวแน่นอนใช่ไหมครับต่อไปเป็นสีเขียวเนาะแต่คุณครูไม่มีปากกาสีเขียวเลยนะครับ ตอบก็เลยสี่เหลี่ยมสีเขียวใช่ไหมครับ